สำบายดีอยู่ดีมีแห้งครับเป็นหมอแคนแฟนหมอกอง น้องหมอลำช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เก้าโมงครึ่งพี่น้อง ณตลาดวิ่งสู้ฟัดอมตะนคร อมตะซิตี้ ชลบุรีครับ ไปที่โตไปที่ใกล้สิแล้วแล้วครับเก้าโมงครึ่ง ตอนนี้เก้าโมงครึ่งนะครับ ไอ้ทีมงานของทีมประดับ กำลังสิเตรียมตัวขึ้นห้านบ่เนี่ย พอทีมเวทีเหลือนั่งร้านแถวเดียว สั้นถึงสุดแล้วก็เป็นอันเสร็จพิธี ลงมาพักได้ อ่าก็เป็นคิวของทีมประดับทีมจอครับบัดนี้ เดินดีดีพี่น้อง เดิน พื้นที่ตลาดเพิ่นเตรียมไว้ดีครับ กว้างขวาง สะอาดสบายหูสบายตาดี ที่โล่งครับ โล่งดีโล่งดี อากาศนี่ไม่แตกต่างกันแต่พี่น้องเมื่อวาน อยู่จอมพระซ้ำนี่ก็ยังหนาวอยู่นี่ครับเนี่ย ประมาณแปดเก้าโมงนี่ยังรู้สึกว่ามันเย็นๆแน่อยู่ มาอยู่นี่ร้อนครับบาดนี้ เอ้ยร้อนวือวือ มีลมอยู่ดอกว่ามันอยู่ใกล้ทะเลเนาะ อากาศตอนนี้ครับ มือสาดสามเทียยังบ่ทันวิดแดดเลยเดี๋ยวยังเต็ม ลุกมาเขายังเต็ม ได้เวลา ได้เวลาทำมาหากินแล้ว อันนี้ผมง่วงดิบไหมผู้ใดมากินไหมนั่นไม่เอามา นั่นอยู่หน้าถุงเซเว่นอยู่หน้าเวทีไม่บักหลายไหม วงหน่อย หม่องหมู่เจ้าอยู่ยุงหลายบ่มื้อคืนนี่ บ่หลายปานใดวะนี่ ตัวนี้ว่ามันดงมันวะ แปลนๆแม่ยามคืนยุงมาแต่ไสมันเถาะ โอ้นี่เนาะข้างหลังเฮานี่เป็นคลองน้ำคลองน้ำ ข้างหลัง สถานที่ดีครับพี่น้อง สนามปูนลานปูน เป็นลานจอดรถของตลาดครับ เป็นนี่มาเสด็จน้ำกันพี่น้องมาม่วนนำกันครับ ตลาดวิ่งสู้ฟัด อมตะนคร อมตะนครซิตี้ ชลบุรี เวลาโต๊ะเพิ่นเตรียมไว้ท่า พี่น้อง เอฟ ซี ผู้มากินมาเที่ยวหมดแล้ว นั่งโต๊ะก็ได้ ยืนเต้นก็ดี ซุ้มเครื่องดื่มตาแมวแดง มากันแล้ว บรรยากาศนี่ทางเข้างานครับหน้างานอยู่ซื่อนี่ครับ ประตูเข้างานอยู่ตรงนี้ พื้นที่ตลาดเพิ่นหม้องจอดรถหลายพี่น้อง สะดวกสบายอยู่ครับ ไปมาสะดวกมาม่วนนำกันครับมื้อแลง นี่ครับ มาจากถนนก็ตรงที่นี่ที่นี่ที่นี่เข้ามานี่เลยครับจอดรถไว้พุ่นแล้วก็ย่างเข้ามาก็ได้ครับ ที่สิบ ของใจเกินร้อยผ่านไปแล้วตอน ลานจอดรถ พิซซ่ารังสิต ย่างไปเข้าห้องน้ำกันนะ ผู้ข้าบ่เคยมาจักเที่ยตลาดหม้องนี้ถนนหม้องนี้แต่ว่าเอิ้นถนนหยังดอก มันน่าสิตัดออกไปออกเส้นที่เราแล่น เลี่ยงเมืองชลบุรี เลี่ยงเมืองชลบุรีระยองน่าสิไปได้ครับ ตลาดวิ่งสู้ฟัด โอ้ ลานสนามหญ้า ลานกิจกรรม นี่ครับทีมงานเราพักอยู่นี่ครับ ทีมแดนเซอร์เรา เวทีก็อยู่หลังนี่แหละครับพี่น้อง
พร้อมแล้วบ่
ฮะ
พร้อมแล้วบ่
บ่บ่ทันพร้อมบ่ทันพร้อมนี้เนี่ย ใบเงี้ยกูบ่ทันได้ไปเอาจักอย่างเลย
พื้นที่จอดรถพี่น้อง น่าสิจอดแถวนี้แหละเนาะ น่าสิจอดได้ครับสำหรับผู้มา เที่ยวงานมื้อแลง เพราะมันเป็นพื้นที่ตลาด บ่ได้ก็ลานทางหน้าก็กว้างพี่น้อง ลานจอดรถทางหน้ากว้างอยู่ แม่นบ่ได้จุดนี้ก็ได้ ดีแฮงครับ สถานที่ดีครับ สะดวกสบาย น้ำไฟสะดวกครับ งานเราก็พักตามอัธยาศัย ห้องน้ำ ห้องน้อง สะดวกครับ อาบน้ำก็บ่ได้เสียค่าบริการนี่พี่น้อง เพิ่นก็เตรียมน้ำไว้ไว้ให้อาบอยู่ทางนั้นครับ ซุ้มนั่นล่ะ ซุ้มนั่นล่ะหม้องจุดอาบน้ำของทีมงานเรา เพิ่นเตรียมให้ดีดีผู้จัดงานก็ได้ ขอบคุณหลายๆ อ่ะพี่น้องอวยครับ ถ้าเป็นตลาด คือสิบ่ทันได้สมบูรณ์นั่นล่ะ เพราะมันบ่ทันได้มี มันคือบ่มีร้านค้าร้านขาย เพิ่นอาจสิเฮ็ดเป็น ทรงแบบ ชื่อตลาดซื่อๆแต่ว่าเป็น สถานที่แบบคาเฟเป็นร้านอาหารไปจั่งซั้นไหม ศูนย์อาหารไปจั่งซั้นไหมครับ บ่แม่นแบบตลาดสดเดะครับ เป็นแบบศูนย์อาหาร ศูนย์อาหาร อยู่ทางหน้ามันสิมี เป็นร้านอาหารใหญ่ร้านหนึ่งครับ มื้อคืนเข้ามาเขาเจ้าเล่นดนตรีแตกตึมๆอยู่ ห้องน้ำห้องท่า เพิ่นเปิดล็อกเดะครับ เพิ่นบ่ได้เก็บเงิน นี่คือเปิดเข้า เปิดให้ทีมงานเข้าฟรีครับ สุดยอดเลย พู้นน่ะ ปลูกผักสวนครัวพร้อม ขอบคุณผู้จัดหลายๆครับ สถานที่ดีแรงมื้อนี้ พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน